สวัสดีครับแฟนๆของอู่ช่างตั้มมหาสารคาม พบกันเช่นเคยครับสาลีพ่วง ใครที่มองกำลังมองหาสาลีพ่วง ไปใส่งานบรรทุกมันบรรทุกอ้อยครับผม สนใจติดต่อเข้ามาครับผม ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง แปด แปด ห้า หก ศูนย์ ครับ มักแบบใด ลักษณะแบบใดออกแบบมาให้ผมก็ได้ครับผม หรือจะเอาแบบทั้งร้านก็ได้ พ่วงคันนี้ยาวสามเมตรครับผม สูงเมตรหนึ่งครับผม กว้าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนครับผม ตัวถังเปิดได้สามด้านครับ ข้างบนราวบนถอดออกได้ ลูกค้ามักแบบตาข่ายครับผม แบบทึบก็มีครับผม แล้วแต่ลูกค้าที่สนใจแบบไหนครับผม สั่งผมได้ เฮ็ดให้ได้เบิดครับผม ใครกำลังมองหาสนใจสาลีพ่วงก็สนใจติดต่อเข้ามากับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง แปด แปด ห้า หก ศูนย์ มักสไตล์แบบใดก็ติดต่อเข้ามาครับเฮ็ดลายบ่มีลาย ก็เฮ็ดได้เบิดครับผม ส่วนคัสซี่ครับคัสซี่เหล็กล่างน้ำหนาซี่ ข้อเหล็กเผาขาวสองนิ้วครับผมตาไก่ใหญ่ ตัว ข้อรับตัวนี้ใส่ระยะยาวครับผม ผมดามให้ทุกจุดครับ เพื่อความแข็งแรง ของข้อพ่วงครับ ส่วนตรงส่วนตรง ช่วงล่างของผมก็ใส่เหล็กล่างหนาสาม เป็นตัวรองรับครับผม รับน้ำหนักได้ดีครับ เพลาผมก็ค้ำให้ ใครที่กำลังมองหาสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง แปด แปด ห้า หก ศูนย์ อู่ช่างตั้ม ส่วนคลิปนี้ผมก็ขอสวัสดีครับผม